สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆนะคะ สวัสดี เอฟ ซี และผู้ติดตามใหม่ทุกท่านนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่ทั้งทางต่างประเทศนะคะทุกคน เป็นยังไงบ้างคะ ทุกคนสบายดีไหม ข่าวคนไทยเราแผ่นดินไหวที่ผ่านมา ทุกคนปลอดภัยกันไหมคะทุกคน ทางนี้ ก็มีผลกระทบโดนแผ่นดินไหวเหมือนกันค่ะ แผ่นดินไหวตอนช่วงเวลาทำงานพอดีเลยค่ะเพื่อนๆ วันนั้นเราก็ตกใจมากเลยนะคะเพื่อนๆ และก็ขอแสดงความเสียใจกับทุกคนที่ได้รับผลกระทบจากตึกถล่มที่เขตแบบจตุจักรด้วยนะคะเพื่อนๆ ขอแสดงความเสียใจและขอเป็นกำลังใจให้กับกู้ภัยทุกท่านและอาสาทุกท่านและทุกท่านที่กำลังทำงานเหน็ดเหนื่อยเพื่อช่วยหาผู้ประสบภัยในตึกถล่มกันด้วยนะคะ ขอให้พบเจอทุกๆคนที่สูญหายอยู่ในนั้นนะคะ เพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายนะคะ เพื่อนๆก็ขอให้พบเจอทุกคนเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ทางครอบครัวของผู้ที่ประสบภัยแผ่นดินไหวในตึกถล่มกันทุกคนนะคะ เพื่อนๆทางเราก็ตกใจมากเหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ เพราะเกิดมาชาตินี้เพิ่งเคยเจอครั้งแรกแผ่นดินไหวที่เมืองไทยค่ะเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆคงปลอดภัยและหวังว่าอนาคตวันข้างหน้าของประเทศไทยเราก็คงจะปลอดภัยจากแผ่นดินไหว แต่อยากให้เพื่อนๆทุกคนก็ต้องระมัดระวังกันนะคะเพื่อนๆ ข่าวออกมาก็มีเยอะแยะหลายอย่างหลายประเภทนะคะเพื่อนๆ อนาคตประเทศไทยเราจะอยู่ยังไง ยังมองไม่เห็นเลยค่ะเพื่อนๆ ปัจจุบันก็อยู่แบบแบบหวาดระแวงนะคะเพื่อนๆ ทุกวันนี้ ทุกวันนี้ยังมีอาการวิงเวียนวิงเวียน เป็นบางครั้งคราวอยู่นะคะเพื่อนๆ หลังจากที่ประสบแผ่นดินไหวมา เพื่อนๆมีอาการเป็นเหมือนกันไหมคะ บางทีก็รู้สึกวูบๆไหวๆนั่งอยู่เฉยๆก็รู้สึกเหมือนโยกๆไหวๆเพื่อนๆเป็นเหมือนเราไหมคะเป็นเหมือนแม่มาไหมคะ แม่มายังมีอาการอยู่นะคะเพื่อนๆแต่มีเพื่อนๆบางคนมีอาการหนักรุนแรงถึงขั้นเป็นลมก็มีนะคะทุกคน ก็เห็นใจและสงสารทุกคนและ เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนที่เข้ามารับชมและรับฟัง แม่มะพูดและบรรยายไปเรื่อยล่ะค่ะเพื่อนๆในเวลาตอนนี้ บรรยาย ประกอบภาพ นั่งทานข้าวไปนะคะเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆที่มารับฟังนะคะขอบคุณการรับฟังและการรับชมค่ะ นั่งทานไปเรื่อยเลยค่ะเพื่อนๆ กุ้งเผาก็ไม่ได้กินทุกวันหรอกค่ะเพื่อนๆนานๆจะกินทีค่ะเพื่อนๆ พอดี ไปตลาดนะคะวันนั้นว่าไม่ได้ตั้งใจว่าจะไปซื้อกุ้งมาย่างนะคะเพื่อนๆ ตั้งใจจะไปซื้อปลาล่ะค่ะเพื่อนๆพอดีเห็นเขาขายกุ้งจานละหนึ่งร้อยค่ะเพื่อนๆจานนี้น่ะ ที่เขายังไม่ย่างนะคะเพื่อนๆเราก็เลยว่าเออ หนึ่งร้อยก็น่าซื้ออยู่นะได้หลายตัวอยู่นะ เราก็เลยซื้อมานะคะเพื่อนๆ ก็เอามาย่างนะคะเพื่อนๆแล้วก็ ตำส้มตำลงไป ก็จะกินกับกุ้งเผานะคะเพื่อนๆแต่กุ้งมันตัวเล็กนะคะ เป็นกุ้งแม่น้ำค่ะเพื่อนๆเขาก็จะกระดองเขาก็จะเปลือกเขาก็จะแข็งหน่อยค่ะเพื่อนๆไม่เหมือนกุ้ง กุลาดำนะคะเพื่อนๆ เปลือกเขาจะแข็ง ไม่เหมือนกุ้งอีกประเภทก็จะเปลือกเขาจะนิ่มไม่แข็งจะแกะง่ายนะคะเพื่อนๆกุ้ง กุ้ง กุ้งแม่น้ำก็จะแกะยากหน่อยนะคะเพื่อนๆ หัวแล้วก็ เปลือกเขาจะแข็งค่ะทุกคน ค่ะ ได้กุ้งตัวนี้ยิ้มเลยค่ะเพื่อนๆดีใจ แย่งพ่อบ้านกินก่อนเลยค่ะเพื่อนๆบอกตัวนี้ขอนะคะ กุ้งตัวนี้มีไข่เต็มท้องเลย ว่าอย่างนี้นะคะทุกคน บอกตัวนี้ขอนะกุ้งเต็มไข่เต็มท้องเลย แต่พอไปแกะออกมาไข่หลุดออกจากหัวหมดแล้วค่ะเพื่อนๆ เห็นแต่วิญญาณไข่นะคะไข่ไม่มีแล้ว ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจฝากกดติดตามให้ช่องมักม่วนมักกินช่องแม่มะด้วยนะคะ ในอนาคตแม่มะอาจจะเปลี่ยนแปลงการทำคลิปใหม่นะคะเพื่อนๆ ตอนนี้กำลังคิดอยู่ค่ะเพื่อนๆว่าจะทำคลิปแบบไหนดี ต่อไปก็จะจะทำคลิปแบบมีพากย์เสียงบรรยายไปแบบนี้นะคะทุกคน อาจจะไม่ได้มีคลิปแบบมีเสียงสดนะคะเพื่อนๆ แม่มาจะทำคลิป ใช้เสียงพากย์เอาค่ะทุกคน เพราะว่าบางทีอาจจะ เปลี่ยนประเภทการทำคลิปนะคะ แต่ถ้าทำคลิปแบบเดิมทำคลิปทานข้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยอาจจะใช้เสียงพากย์ไปเรื่อยนะคะเพราะว่าบางทีนั่งไม่ได้นั่งทานข้าวคนเดียวค่ะอาจจะนั่งกินไปทานไปคุยกันไปอย่างนี้นะคะเพื่อนๆมันก็อาจจะบางทีอาจจะคุยกันแบบ ตามภาษาครอบครัวนะคะก็เลย อยากจะ เป็นส่วนตัวนะคะเพื่อนๆในการคุยกันนะคะเพื่อนๆ ก็เลยใช้เสียงพากย์ไปเรื่อยล่ะค่ะเพื่อนๆหวังว่าเพื่อนๆคงไม่รำคาญนะคะเพื่อนๆก็ขอบคุณในการรับฟัง เสียงภาพเสียงอาจจะไม่เพราะไม่ไพเราะเสนาะหูนะคะเพื่อนๆเป็นเสียงของ เราเองนะคะเพื่อนๆหรืออนาคตบางที่ อาจจะใช้เสียง เอ ไอ บ้างก็ได้นะคะเพื่อนๆแต่ก็ขอบคุณที่เพื่อนๆ ทนรับฟังรับชมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆ เอมะก็ขอขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณที่ชมจนจบคลิปนะคะทุกคน หรือขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม แล้วกดติดตามและกดไลค์ให้นะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณคลิปที่ ขอบคุณที่มารับชมคลิปเราคลิปเราอาจจะไม่มีประโยชน์ นะคะเพื่อนๆแต่ขอบคุณที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กันมากๆสำหรับคลิปนี้ขอฝาก คำว่าขอบคุณและ ขอบคุณทุกกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ให้ช่องเราด้วยนะคะขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า โอกาสหน้าคลิปหน้าเจอกันใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด กระดิ่งนะคะเพื่อนๆ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ที่ ได้ชมก่อนใครเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ